สำนักประชาสัมพันธ์เขตเจ็ดครับจัดกิจกรรมการประกวดสื่อพื้นบ้านประเภทลำตัดในโครงการประชาสัมพันธ์เสริมสร้างความสมานฉันท์และความสามัคคีของคนในชาติประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ครับ ที่ห้องส่งสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยจังหวัดจันทบุรีนายจำลองสิงโตงามผู้อำนวยการสำนักประชาสัมพันธ์เขตเจ็ดได้เป็นประธานเปิดกิจกรรมการประกวดสื่อพื้นบ้านประเภทลำตัดในโครงการประชาสัมพันธ์เสริมสร้างความสมานฉันท์และความสามัคคีของคนในชาติประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ของกรมประชาสัมพันธ์นะครับที่มอบหมายให้สำนักประชาสัมพันธ์ในเขตสังกัดดำเนินการจัดกิจกรรมประกวดสื่อพื้นบ้านเพื่อประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนได้ตระหนักถึงปัญหาและภัยคุกคามที่เกิดจากการใช้ความรุนแรงและกระตุ้นให้ทุกคนเกิดความรักความสามัคคีและร่วมมือสร้างความสงบสุขสมานฉันท์ให้เกิดขึ้นในสังคมไทย ซึ่งทางสำนักประชาสัมพันธ์เขตเจ็ดได้เลือกจัดการประกวดสื่อพื้นบ้านประเภทลำตัดรุ่นประชาชนทั่วไปเพราะลำตัดเป็นสื่อพื้นบ้านที่มีศักยภาพทางด้านการประชาสัมพันธ์มีเสน่ห์ให้ความสนุกสนานใช้ภาษาที่เข้าใจง่ายและสามารถสื่อสารกับชุมชนได้อย่างใกล้ชิด ทั้งนี้ครับการประกวดสื่อพื้นบ้านประเภทลำตัดในครั้งนี้มีทีมที่เข้าประกวดทั้งสิ้น ห้า ทีมประกอบด้วยทีมจากจังหวัดฉะเชิงเทราทีมจากจังหวัดชลบุรีทีมจากจังหวัดระยองทีมจากจังหวัดนครนายกและทีมจากจังหวัดตราด สำหรับผลการประกวดสื่อพื้นบ้านประเภทลำตัดในครั้งนี้ทีมที่ชนะเลิศนะครับได้แก่คณะกำนันสำเริงจากจังหวัดระยองรองชนะเลิศอันดับที่หนึ่งคณะบางสร้อยจังหวัดชลบุรีรองชนะเลิศอันดับที่สองคณะการแสดงพื้นบ้านไทยพวนจากจังหวัดนครนายก รางวัลชมเชยจำนวนสองรางวัลคือคณะหวังติดจากจังหวัดฉะเชิงเทราและคณะลำตัดพื้นบ้านตราดจากจังหวัดตราดนะครับซึ่งทุกทีมได้รับรางวัลเงินสดพร้อมโล่รางวัลและเกียรติบัตรจากสำนักประชาสัมพันธ์เขตเจ็ดด้วยนะครับ